สวัสดีครับแฮนด์บาร์ดาต้าสบายกลับมาพบกันในคลิปสั้นๆนะครับ กับการลงลึกไปอีกนะครับว่าทำไมการสั่นที่ก้านของ กกเพลา AV มันถึงสั่นมากนะครับ แต่ว่าที่บาร์มันสั่นน้อย ส่วนบาร์จะไม่พูดถึงนะครับ มาดูที่ตัวกกเพลามันใช้ระบบยางกันสะเทือน 1 ชั้นนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราวัดการสั่นออกมาที่ปลายก้านเนี่ยก็จะเห็นว่ามันสั่นอยู่ที่-1ถึง 1.0 G นะครับ หรือประมาณ 9.8 เมตร per sec กำลัง2นะครับ นั้นพอมาดูเฉพาะส่วนตัวกราฟของก้านเนี่ยก็จะเห็นว่ามันสั่นมากนะครับ แต่ว่าเมื่อไปเทียบกับตัว Husqvarna 541 RS กกเพลาเดิมๆโรงงานนะครับ ซึ่งตัวประกับแฮนด์กับแฮนด์บาร์เนี่ยมันจะยึดกับที่ก้านโดยตรง ฉะนั้นการสั่นก็คือว่าเป็นการสั่นเดียวกันนะครับ ก็มันจะใช้ระบบยางกันสะเทือน 2 ชั้นนะครับ วัดการสั่นได้อยู่ที่-0.5 ถึง 0.5 G นะครับ หรือประมาณ 4.9 เมตร per sec กำลัง2นะครับ ก็จะเห็นว่าการสั่นมันจะลดลงนะครับที่ปลายก้าน ด้วยยางกันสะเทือนระบบ 1 ชั้นก็จะลดแรงสั่นได้ประมาณนึงนะครับ พอเป็นยางกันสะเทือน 2 ชั้นก็จะลดลงได้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ตามคู่มือของ Husqvarna 541 RS เนี่ยระบุว่าการสั่นอยู่ที่ประมาณสัก 5.1 ไปจนถึง 6.3 เมตร per sec กำลัง2นะครับ อันนี้คือที่สุดของกกเพลา ยางกันสะเทือน 2 ชั้นนะครับ ถ้าอยากลดได้ลงระดับแบบ 2 เมตร per sec กำลัง2ก็ต้องเป็นระบบกันสะเทือนแบบกกเพลา AV นะครับสำหรับที่นี้ก็จบไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ